งกำลังจะแปดโมงแล้ว เจ้าสาวก็คือยังไง เพิ่งมาถึงนัดตั้งแต่เจ็ดโมง งงมากเฮ้ยเฮ้ย
เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนรองท้องรองเท้าแล้วก็
นางมาละนางมาละ
เราเก็บกระเป๋าเลยมะแล้วเรา
อุ้ย
โอ๊ยเจ้าสาว
หน้าเหมือนแพทณปภาเลย
อุ้ยอุ้ ย อุ้ย อุ้ย
นัดกูหกครึ่งเพิ่งจะโผล่
นัดกูเจ็ดโมง
แล้ว
สวัสดีค่ะ
กอดป้าเจนได้ไหม
สุดหล่อ
Finally ถึงแล้วทุกคน ทุกคน
ขอโทษนะ
เพื่อนเจ้าสาวสวยมาก ฉันไม่ชอบ
นัดเจ็ดโมง
เจ้าบ่าว
อันไหนเพื่อนเจ้าสาว
น่ารักอ่ะ
รายงานตัวอันนี้
สวัสดี เก้าพัน คน
อันนี้นะบูม
นี่เพื่อนจะต่อไหมคะ
นะบูมป้าเจน ป้าฟางป้าหนิงป้าตอมอยู่ไหน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
อยู่นี่ ป้าตอมและป้าฝ้ายอยู่ไหน
เลสซิ่งมานี่ครับ เฮ้ยมึงกูว่า
หล่อจังเลยอ่ะ อยากมีลูกหล่ออ่ะทำไงดีอ่ะ แต่ต้องมีสามีก่อนเนาะ
รถเออมา
มานี่เร็ว มานี่เร็ว
กระเป๋าจะไม่เอาเข้ามา
มานี่เร็ว
ไหนเจ้าบ่าวอยู่ไหนพร้อมยัง
หล่อมากเลยอ่ะ สวัสดีหนึ่งหมื่นคน วันนี้ทุกพาหนึ่งหมื่นคนมางานแต่มึงตอนเช้าคนดูเยอะมาก ตกใจไหมอยากปักตะกร้าปะออนนี่ใบนภพานะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เจ้าบ่าวค่ะ
อุ๊ย สวัสดีค่ะ
ครับไลฟ์
นี่เจ้าบ่าวครับ
ไป
นี่เจ้าสาว
เจ้าบ่าวพร้อมยัง
ทุกคนไม่ต้องถาม
พร้อมแล้วครับผม
อืม เสียงแปด อืมอืม
ไปค่ะ
อืมเสียงแปด
ไปพี่ฝ้ายใครจะเอาอันนี้
แยมมาดี อุ๊ย นี่ค่ะ this is Michael Hello อืมสุดหล่อ ง่วงนอนไหมครับ ง่วงเหรอครับ นี่ ทุกคน
เข้าไลฟ์สดเขาด้วย
สวัสดีค่ะ
เข้าไลฟ์สด
สวยสวย สวัสดีหนึ่งหมื่นสองพันคน พี่จีที พี่จีที พี่จีทีเห็นเหมือนที่บุมเห็นไหมทรายยังอยู่หรือเปล่า พี่กันเห็นหรือเปล่าหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยคน
พี่บุ้มคุยกับใคร
ไอพี
ทำไม
หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยคน
เกี่ยวไหมว่าบูมไลฟ์เช้าแล้วคนเยอะ แต่หรือว่าไม่เกี่ยว
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตอนแรกมาเนี่ยนั่งฉันนั่งอยู่นี้ก็แปดพันเก้าพันคนนะ
ใช่จ้ะ
ของขวัญวันแต่งไม่เป็นไรค่ะพี่ไฟ อันนั้นก้อนสิริ
ไม่มันสิริ
ยินดีกับแม่แพท
มงคลไงมันเป็นเค้ก
สวัสดีค่ะ
จริงๆไม่ต้องเลย
ไม่เป็นไร ไม่ได้ จากฝ้ายและพี่วุฒินะคะขอบคุณค่ะพี่วุฒิมัวแต่ดูนะ
นี่ งานแต่งงานเพื่อน นัดมาเจ็ดโมง เลิกกี่โมง เลิกเก้าโมงครึ่ง
มึงไม่มึงไม่มึงไม่ใส่ดีๆ
เลิกเก้าโมงครึ่ง เลิกเก้าโมงครึ่ง
มึงมึงน้ำหนักรองเท้าใส่ไม่เข้า
เก้าโมงครึ่ง
อืมเก้าโมงครึ่งเลิกเก้าโมงครึ่งนัดมาเจ็ดโมงเริ่มเริ่มเก้าโมงครึ่งแล้วมันบอกบูมว่าอะไรรู้ป่ะขอเมาส์ก่อน
เริ่มเริ่มเริ่ม
มันบอก
อย่าบ่นบูมกูเห็น อย่าบ่นในไลฟ์
มันบอกบูมบอกว่า มึงเก้าโมงเก้าโมงครึ่งมึงก็เสร็จแล้วล่ะ
อย่าบ่นในไลฟ์
ฝั่งเซเว่นฝั่งเซเว่นครับ
แต่ความจริงคืออะไร ความจริงคือเก้า
ตามวิดีโอด้วยด่วนเลย
อย่าไปฟัง
โมงครึ่ง คือเลิก งานแต่งใครคะ บูมค่ะ บูมเช้านี้ ถ้าไม่เช้า
พ่อไปเดินกันเร็วๆ
พ่อไปเดิน พ่อไปเดิน
โดยการที่ไม่สื่อสาร
สองสองสอง
ใครแต่งนะป้าพาแต่งค่ะทุกคนฝากกดใจส้มหน่อยเถอะหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยคน สวยเหมือนกันเลยค่ะนู่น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  เป็นว่าที่ขอควงวันนี้แล้วกัน ไมเคิล
เหนือกว่าเวลากระเทยก็คือ
มุมสวยมากขอบคุณค่ะ
ปะ
อืม ทุกคนอาจจะอ่านไม่ทันนะ เพราะว่าคนมันแบบคอมเมนต์เยอะมากเลยอะ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยคน โอ้ยมาถึงก็ถ่ายรูปแทนที่จะไปเข้าวงเข้าวัดก่อน ไปในวัด ดูดิ บ่าวสาวค่ะทุกคน
จริตเดินเข้าวัดแต่งงาน อ่ะเร็วจ้าจะเลยเลิกแล้วจะหญิงจ้า
ไมเคิลหรอ ไมเคิลอยู่ไหน ไมเคิล everybody say you handsome. Thank you. You have to say ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนี่
เดี๋ยวนี้ให้เลสก่อน
เขาบอกว่า พี่ทีที โอ้ยขอบคุณค่ะ I love you นี่ตั้งใจจะส่งให้ไมเคิลป่ะคะ ทุกคนเราจะเดินบนเส้นทางเศรษฐีกันไหมอุ้ยหลวงปู่ศิลา
เหมือนทำไมอ่ะเป็นเจ้าสาวต้องโดดเด่นออกมาสิ
ไม่ต้องโดดนี่หูกูก็โดด
ยาวกว่าขอโทษนะ เจ้าบ่าวมานี่สิ
ทุกคน ฉันให้
โอ้ย ทำไมท่าเดินเราแบบ
มึงเดินไม่ได้เลยอ่ะ
ท่าเดินเราเกียร์ญี่ปุ่นมากอะ
มึงต้องถกกระโปรงเหมือนกูแพท
ถกถกถก
ถก
ถก
ทุกคนชุดชุดงานแต่งร้านนี้ดีมากเลยนะ น้องพอสสวัสดีครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยคนแพทมึงปักตะกร้าช่องกูไหม พี่กอฟ พี่กอฟสวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยคนนะคะ ตอนนี้ ทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะ อุ้ยพี่กอฟขอบคุณค่ะอุ้ยพี่กอฟคนดูเยอะขนาดนี้พี่กอฟต้องมานินมังกรแล้วล่ะ
ทำพิธีใส่บาตร
ล้อเล่นล้อเล่นอุ้ยขอไม่ตอบนะคะ ขอไม่ตอบ ขอไม่ตอบค่ะสำหรับวันนี้ ขอไม่ตอบนะคะ ขอไม่ไม่ได้ค่ะ ขอไม่ตอบ ขอไม่ตอบ ตอบไม่ได้จริงๆค่ะ มันเป็นเรื่องภายในนะคะ ตอบไม่ได้
บูมบูมเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในเขางดใช้เสียงแล้ว
เสียงดังตรงนี้ได้แต่ว่าก่อนเข้าเราต้องแบบ
โอเค
ทำ
โอเค อันนี้เราไม่ได้เข้าไปทุกคนปะ
อันนี้อันนี้เข้าทุกคนค่ะในวิหาร
อ๋อ ต้องเข้าไปในวิหาร
พี่แพทพี่แพท ขึ้นข้างบนนี้ไหม และเดินเข้าไป
ต้องพี่กอฟขอบคุณนะคะพี่กอฟ
สวยกว่า
ขอบคุณค่ะพี่กอฟ
วิหารอยู่
ดีใจอ่ะ เพื่อนได้แต่งงานอ่ะทุกคน เมื่อไหร่ถึงคิวบูม
ใส่บาตร
โอ้ย
เดี๋ยวฝ้ายรอนะ
บูมหมดบูมหมดหวังละ
เดี๋ยวเดินตามไปนะ เออ
ไปเร็ว
บูมหมดหวังละ
นะบูมเร็วมึงเงียบๆหน่อยมาเข้ามาแล้ว โอเคโอเคอ๋อก็เรายังไม่ต้อง
โอ้
ไม่เขาเขาเราไปใส่บาตร
เข้าเหรอ
พี่ก๊อฟหนูขอไม่ตอบนะ หนูขอ
ขึ้นอย่างไรอ่ะ
หนูตอบไม่ได้
ขึ้นอย่างเงี้ยแหละ
หนูตอบไม่ได้ เดี๋ยวจะมา เอ่อ ใส่บาตรกันนะคะ ทุกคนวัดสวย เฮ้ย ทุกคนอันนี้เป็นอันที่ที่บูมถวายทุกคน แพทณปภาอันนี้คือฉันถวาย ที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวงมาลัยดอกไม้อันนี้ที่ติดตามวัดบวรตรงนี้นะคะพี่เทียนสวัสดีค่ะ ฉันถวาย ฉันถวาย ปีหนึ่งจะครั้งเดียวฉันถวายนะเธอ ฉันเป็นคนถวายเองที่ติดรอบวัด พี่กอฟขอบคุณค่ะ ฉันถวายเธอเห็นไหมอ๋อ
เงียบแล้ว
ต้องเงียบเหรอ
ต้องบอกเขาว่าไปทำพิธีก่อน
ฉันถวาย ฉันถวายเธอ
อ่ะกูได้แค่นี้
มันจะเดินยังไงวะ
ไม่เราต้องสำรวมไงเราก็เลยเดินช้าๆ
คนสุด เดี๋ยวจะเข้าไปในพิธีแหละ
ปีไหมลูก
อนุโมทนา ดีใจเนาะเพื่อนแต่งงาน
เลสหล่อเลยครับวันนี้
หล่อมาก แพทสวยมากเลยอะ
เนาะ
แพทสวยมากเลยอะ มันไม่ค่อยแต่งหน้าแบบอย่างเงี้ย วัด วัดราชบพิตรค่ะ
นี่ไงนี่ไงเซตที่เขาจัดไว้อะใส่
นี่เดี๋ยวเราจะใส่บาตรกันนะคะ
กระรอกวิ่งเร็วมาก
เขาแก้สิบนาที นี่ ลูกเจ้าสาว อาพัชเจียพัชเจียอาพัชเจียพัชเจีย
อันนี้ไลฟ์หรือว่า vlog เนี่ย
อยากเห็น universe ครับ
<laughs> อะไรนะเลส
อยากเห็น universe ครับ
อยากเห็น universe เหรอครับ
<laughs>
บอกใครดีนะ ใครดีนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกี่ยวผมหลานไอ้ยา
เขาเย็บเข็มขัดให้อยู่ มึงเย็บกันแล้วเหรอ
ปฏิเสธ โอ้ ขอบคุณครับ เก่งมาก ทำเป็นด้วยเหรอ ทำเป็นด้วยเหรอ ทำเป็นเหรอ อืม นี่ อันนี้เป็นเพื่อน เพื่อนเจ้าสาวเหรอ เป็นเพื่อนเจ้าสาวเหรอ ฮะ เป็นเพื่อนเจ้าสาวเหรอ หรอ เป็นเพื่อนเจ้าสาวเหรอ
เอ้ย bless you bless you
อุ้ยอ่ะ แวะวันนี้โดดเรียนเหรอ หรือโรงเรียนหยุด
ได้ไปโรงเรียนหยุด
ไม่ได้ไป หยุด อ๋อ
แต่โรงเรียนไม่หยุด
แต่โรงเรียนไม่หยุด อ๋อ แล้วทาแก้มมาป่ะเนี่ยวันเนี้ย ทาเหรอ แล้วทำไมไม่จุดไฟอ่ะ
เรียบร้อย
ใครทำผมให้ลุงเทน อืม หล่ออ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ ลูกบูมเองทุกคน ลูกบูมเอง ลูกบูมชื่อเรสซิ่ง ลูกฉันเอง หมื่นห้า มาพี่เลส ขออภัยค่ะ อยู่นี่
แม่ แม่เดี๋ยวมานะ ชุดพี่ฝ้ายพิเศษ ไม่ชุดพี่ฝ้าย special
มันมันคล้ายน้ำมันเออมัน
สวยเลย โอเคครับอ่ะ
ต้องถือยังไงอ่ะ
เราใกล้กันนิดนึงทุกคน
ถือแบบ
ยังไงก็ได้
นี้
จริงๆจริง
อุ้ย
จริงๆคล้องมือบ้างก็ได้นะคล้องมือแล้วก็
ชอบเสียงดัง
อ่าอะไรอย่างนั้นก็ได้ไม่ต้องเหมือนกันหมดก็ได้ครับบางคนก็จับได้โอเคสวย มาคนกล้องนี้นะครับ
พี่เขาทำอะไร
ปรับเป็นกล้องหลังก็ได้นะ
ตั้มตั้ม ย้ายย้าย
พี่ปรับเป็นกล้องหลังก็ได้นะคะ
ผ่านใช่ไหมพี่ โอเค
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่คนน่ารัก
ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยกล้องหน้า
ขอบคุณมากไกด์ลูกระวังแตกนะ
รณกรเหรอ
รณกรมา
คุณหนิงเอากระเป๋าออกไหมคะ
มันต้อง งานฉันมันต้องคนกันเองทุกคน
ระวังหล่นไปนะครับ โอเคครับมาทุกคน
นี่ให้ทำอะไรเหรอคะ
มากล้องนี้นะกล้องนี้นะครับ
ไกด์อัดวิดีโอไอโฟนไว้ให้หน่อยได้ปะ
หนึ่งสอง มาหนึ่งสองสามสวยมากครับหนึ่งรูปนะหนึ่งสองสาม ทีหนึ่งยิ้มแย้มได้พี่ผมชิดให้นิดนึงชิดเพื่อนโอเคครับหนึ่งสองสาม
มันแน่นจนไม่รู้ว่าชิดหรือยังอ่ะ
ดีครับสวยมากสวยมากหนึ่งสองสาม
ถือยังไงวะ กูไหวกันแล้ว
อ่ะถูกแล้วถูกแล้ว
ขออีกทีขออีกทีมองกล้องไว้ก่อนหนึ่งสองสาม หันไปหาเจ้าสาวหน่อยทุกคนชมหน่อยชมเพื่อนหน่อย
งาม
สวย มันจะมีงานไหนที่เพื่อนที่กูให้เพื่อนเจ้าสาวแต่งขนาด
จ้า
อีกทีนะอีกที
เนี้ย
ไม่งานไหนที่เพื่อนเจ้าสาวมาหกครึ่งแล้วเจ้าภาพมาเกา
นะหนึ่งสองสาม มองก้ล้องนี้อีกทีหนึ่งทุกคนครับมองกล้องนี้อีกทีหนึ่งมาหนึ่งสองสาม
อย่าเรียกว่าเก้าเรียกเจ็ดสี่สิบ งานไหนที่กูต้องตัดชุด
ขอเรียบร้อยสุดๆเรียบร้อยสุดๆรูปหนึ่งยืนยืนสวยๆยืดหลังไว้สวย
งานไหนที่คุณต้องตื่นตีสาม
ชุดหนูก็เรียบร้อยสุดๆแล้ว
เรียบร้อยสุดๆนะเรียบร้อย
ๆอ่า
เรียบร้อย
สุดๆนะ
หนึ่งสองสาม
สุด
ดีครับอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคครับ
อ่ะอ่ะกล้องกล้องพี่แบงค์
เออต้องยืนอยู่ฝั่งมุมหน้าสวยมุมนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอเดินมาด้วยกัน
เอามาเปลี่ยนมุม
อ่ะขอเดินมาด้วยกัน
ๆคิดเหมือนกูเลยเปลี่ยนมุมได้ไหม
เปลี่ยนมุม
เดี๋ยวขอเดินมาก่อนขอเดินมาก่อน
มุมกล้องกูก็อยู่ฝั่งนี้
หน้าสวยฝั่ง
เดินไปนิดนึงเดินไปนิดนึง
มุมกล้องฝั่ง
เดินคุยกันเบาๆเบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวปรับกล้องให้ แป๊บหนึ่ง
โอเค
ทำไมไม่เห็นหมดเลยนะ
ฟังฟังพี่ผู้พันอันนี้ ขอยืนนิ่งก่อนหนึ่งรูปขอมองกล้องก่อนนะตอนเมื่อกี้เราสลับฝั่งกัน มองกล้องนี้นะครับทุกคนหนึ่งสองสาม หนึ่งรูปนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งครับหนึ่งสองสามมองกล้องนะกล้องนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินแล้วนะพร้อมนะครับทุกคน เดินนะเดินนะ อ่ามาได้เลยครับหนึ่งสองสามมาหันเมาส์มอยกับเพื่อน ขอขออีกทีหนึ่งเมื่อกี้ฝั่งฝั่งนี้เราจะเบียดกันไปนิดนึงอ่าต้องขยายออกได้ โอเคครับมา พร้อมนะครับ เราขยายออกได้นิดนึงฝั่งนี้ครับโอเคมาพร้อมนะ ครับผมหนึ่งสองสามมา พูดคุยเมาส์มอยกับเพื่อน โอเค
จ้ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่เอาค่ะรอไม่เอาค่ะแม่เป็นไรค่ะ หิว ปากมันเติมลิป <laughs> ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะโอ้พี่เขาน่ารักมากเลยอ่ะเขาเอา พวกเราขยับขนาดนี้เขายังบอกให้เราขยับ
ถ่ายกล้องนี้หน่อยสิ อ่ะมาค่ะ
โอ้ย ลงไลฟ์ไหม
อย่าเพิ่งเปิดไว้ก่อนถ้าคนดูเยอะแต่มึงก็แค่บอกเขาว่าบูมอาจจะพูดได้ไม่ได้ได้ปะ
เปิดไว้ก่อน
เด็กที่เด็ก
ไม่เดี๋ยวตอนไปสังฆราชมา
ได้
เอาหนุ่มๆเอาหนุ่มๆมาถ่ายไหมอะ
ไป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 ถ่ายก่อนครับ
บ่าวหายไปไหนหมดคนเนาะ เอาไปไป
ไปถ่ายกับเพื่อนอยู่
เจ้าบ่าวหายไปแล้ว
ผู้บ่าวอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แพทก่อนนะหนึ่งรูปตรงนี้แสงกำลังสวย
ไข่
background
แสงกำลังสวย
อู้สักที่นะแม่ ใช่ค่ะ เพื่อนแต่งงานทุกคน อย่าลงไม่ให้ลงไลฟ์ด้วย
ใครไม่ให้ลงไลฟ์
คนพิมพ์มา
เขาจะดู
ไม่ให้ลงไลฟ์
จะดูจนจบพิธีเลย
ทุกคนมาร่วมงานแต่งแพทเหรอ
แต่บูม energy จะเยอะไม่ได้ค่ะเพราะอยู่ในวัดแล้ว
ใช่อยู่ในวัดแล้วทุกคนตอนเนี้ย
อยู่ในวัด
หน้าเหมือนคุณแพทเลย ใช่
อืม เอเนจีวัดไม่ได้ไง
อยากเห็นเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวไม่รู้ไปไหนแล้ว เจ้าบ่าวหาย
บูมบูม บูมบูม
อืม
เดี๋ยวก่อนนะ มึงกูอยู่หน้าต้องให้บูมถ่ายมา
ไอ้
บูมบูมหน้าเล็ก
ไอ้บูมเสือกไลฟ์
บูมหน้าเล็กให้บูมถ่ายมา ได้ได้มา
มาดิเอาเบิร์นพอบูมหมด
อ้าวแล้วกูอยู่ไหนอ่ะ ไปตอบแทนสุภาพร
กูไปนั่งให้ก็ได้
ตูมสิ
เอ้า
บูมเร็ว
ทุกคน
เฮ้ยหนิงอยู่หน้าหนิงวิดีโอมาก่อน
เออกล้องโน้นกล้องโน้น กล้องโน้นหน่อยเขามอง
ไหนอะ
มุมสวยมากๆขอบคุณค่ะ
บกมือเขาบอกบกมือหน่อย
กูก็ขอบคุณเขาเฉยเลยสวัสดีค่ะ
เกรงใจพี่ที่ทำเสื้อผ้าจัง
เพราะว่าน่าจะเยิน
ถือทั้งกระเป๋าถือทั้งอะไรให้กู นี่
แต่มุมเมื่อกี้สวย
มุมมหาชนเหรอ
กดวิดีโอให้หน่อยหนิงแล้วมึงก็ส่องมาทางนี้เร็ว กดเลยกดเลยหนึ่งสองสามสองวิ ไปเร็ววิดีโอเลยหนึ่งมิสแกรน
อย่างนี้เหรอ มึงกูเลย
แพทบอกว่าทุกคนสนใจงานกูมากไม่มีใครถ่ายแพทเลยเลิศปะ
เธอบ้าสวย
มาเร็วตอม
จริงเหรอ มุมเสยก็รอดเหรอ
ไม่มีใครสนใจแพทเลยโบจะถ่ายวิดีโอกันเอง
เอานี่เจ้าสาวเหรอ
ถ่ายเขาหน่อยวันนี้เขาแต่งงาน
เออ
วันนี้สมรสเท่าเทียมนะคะ ในที่สุดเพื่อนก็ได้แต่ง
ใช่ แปลงเพศปั๊บแต่งเลย
เพื่อนก็ได้แต่ง วันนี้สมรสเท่าเทียม
เชิญหน่อยค่ะเชิญไหมคะ
ดีใจมาก
เออ
เพื่อนได้แต่ง
แล้วเจ้าบ่าวเขาไปไหนทำไม
เอาปิดทำไมอ่ะยังไม่ได้
ยังไม่ได้ปีด
ไม่เขาแต่งแล้วแล้วเราอ่ะเมื่อไหร่
ไม่
สัมภาษณ์เลยเนี่ย
กูไม่รีบมึงสมรสเท่าเทียมวันนี้แล้วเจน
เฮ้ยกูยังไม่มีผัวถ่ายหน่อยดิ
เออ ทุกคนพวกเราสนใจกันมาก
ทุกคนต้องถามนะบูมบ่อยๆนะว่านะบูมเมื่อไหร่จะแต่ง
อืม คุณพบรักสวัสดีค่ะ
เจอคำถามช็อต
ไปไหนอะ
ไม่ใช่มือถือมัน
อ๋อโอเคโอเคโอเค ยังไม่ไปนี่มันเป็นคิวเจ้าบ่าวก่อนเปล่า
คุณเจนค่ะ ใช่ อันนี้คุณเจนค่ะ
เนี่ยสัมภาษณ์นะบูมเลยเนี่ยเพื่อนแพทแต่งแล้วเนี่ยแล้วเมื่อไหร่บูมจะแต่ง
เขา ไม่รีบค่ะ ถ้าเรายังไม่ไม่ อ๋ออาเมด
อ๋อ
อาเมดไงมึง
สอบถามเรื่องหัวใจนิดนึงว่างไหมตอนนี้ไม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเรื่องสถานะหัวใจ
ไม่สนใจค่ะ ตอนนี้ว่างเลยมางานเพื่อนค่ะ
จริงหรือเปล่า
อืม พี่เจนสวยมาก ใครแต่งคะ วันนี้เจนแต่งค่ะ สมรสเท่าเทียม แพทแต่งงานค่ะ วันนี้ บูไม่รีบเลยค่ะ รู้สึกว่า ไม่รีบอะทุกคน
ทุกคนบูมมันหน้าเล็กมากเลยอ่ะ
อุ๊ย อันนี้มีคนเห็นอยากเห็นเจ้าบ่าว
พี่บูมยังไลฟ์อยู่อีกเหรอ
พีตอนนี้มีคนร่วมงานพีเมื่อกี้ยอดไปถึงหมื่นหกเลยนะ
ใช
อ๋อ่พี่บูมยังไลฟ์อยู่อีก
ยินดีด้วยค่ะนี่
มึงเขาไม่ต้องเรียกนักข่าวมาไลฟ์บูมอะกูว่าไปทุกสื่อแล้วตอนเนี้ย อืม
จริงเหรอ
มันไม่ได้เรียกนักข่าวมาเลยนะมึง
เอาเหรอหุยทุกคนบูมลงไลฟ์ก่อนบูมขอโทษ
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงกันเนี่ยแหละช่องกระจายข่าว
จริงเหรอ
อืม
เดียเหรอเคลียร์เหรอ
ไม่เป็นไรมันไม่แต่มันโอเคมันมันก็
เอาเหรอ
ข่าวจะมาจากพวกเราเท่านั้นมันบอกมันไม่ได้เรียกนักข่าว
ข่าวจะมาจากพวกเราเท่านั้น
เท่านั้น
งั้นเดี๋ยวพาไปดูเจ้าสาวเลย
เนี่ย ติดไมค์เลยงง
หนูกลัวช้ำอะค่ะ แป๊บนึงนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ คือเธอเกรงฉันเกรงใจร้านเสื้อผ้ามากถือของฉัน เดี๋ยวพาไปดูบ่าวสาวค่ะทุกคน ฝากแสดงความยินดีบูมอย่าลง คนนี้นะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวและผองเพื่อน นี่ค่ะฝะ
เราเราเราพิงไปเลย
เออ
อ่าโอเค
นี่ค่ะ
จับตัวเจ้าสาว
จับตัวเจ้าสาวได้ไหม โอ้โห เจ้าบ่าวถามว่าจับตัวเจ้าสาวได้ไหม
อ่ะ
จับตัวได้ไหม
ต้องนี้นะครับดีเล็กด้วยนะ
นี่
นี่อ่ะ
สวยหล่อน่ารักมาก
ครับน่ารัก
ทุกคนฝากร้านออนนี่บายณปภาด้วยนะ
ดีครับต้องนี้หนึ่งสอง
หล่อไหมล่ะ สวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะ หล่อไหมล่ะ หล่อไหมล่ะ สวยไหมล่ะ
โอเคครับมา
อุ้ยมีคนกดใจส้มอยู่หัวพีด้วยเว้ย หยุดไม่หยุดเลยเว้ย นี่ค่ะ เจ้า
มาใกล้ๆกันหน่อย
ตัวจิ๋วเจ้าตัวจิ๋ว อันนี้เจ้าบ่าว อันนี้เจ้าสาว และอันนี้น้อง
มามองกล้องนี้ครับสามคน
มองกล้องที่เขา
อ่าดีมาก
เปิดตัวออกไปอีกเล็ก
หนึ่งสองก็ปล่อยปล่อยมือลงได้เมื่อกี้ดูกระหนกนิ้วไปนิดนึง โอเคอ่ะเลสครับเลสชิดหน้าไปเลยโอเคมากล้องนี้พร้อมกันครับหนึ่งสอง
นี่
อีกรูปนะสวยมาก ขออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อีกทีสุดท้ายสุดท้ายหนึ่งสองสาม
หุยคนมาแสดงความยินดีกับคุณเยอะมากเลยนะป้าพา
โอเคอ่ะขอภาพคู่นิดนึง ให้น้องเลสพักก่อน
ไปน้องเลพัก
น้องเลสพักก่อน
ไป
โอเคพี่แจ๊คกับพี่พีมองกล้องนี้มาเราใกล้ๆหน่อยโอเคครับ
นี่ นะบูมสัมภาษณ์พี่เลสดีกว่า พี่เลส แม่สวยไหมวันนี้ แม่สวยเหรอ แม่กับนะบูมใครสวยกว่ากัน
แม่
แม่กับนะบูมใครสวยกว่ากัน แม่แม่กับนะบูมใครสวยกว่ากัน
แม่
แม่เหรอ แล้ววันนี้พ่อพ่อหล่อไหม พ่อพ่อหล่อ เออ ดีใจไหม ดีใจ แม่กับนะบูมใครหล่อใครสวยกว่ากัน
แม่
แล้วนะบูมไม่สวยเหรอ สวย โอเค ให้อภัย
โอเคครับตรงนี้เรียบร้อย
อักษรอักษรย่อบอใบไม้
ปลื้มปิ่ม
ปิ่ม
ปลื้มปิ่ม แม่กับนะบูมใครสวยกว่ากัน
หยิกหลังเลสอยู่
ทุกคน ฮะ
บูมหยิกแขนเลือดออกแล้ววะ
เลือดออกเลเสื้อเปื้อนเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอ
นะบูมใจเย็น มันเป็น แม่กับน้องบูมใครสวยกว่ากัน
แม่
แล้วน้าบูมไม่สวยเหรอ สวย โอเค ให้อภัย สวัสดีค่ะทุกคน เราไปนั่งรอแถวนี้ไหม เขาก็ถ่ายรูปบ่าวสาวกันก่อนแหละ ใช่ไหม อันนี้เจ้าบ่าว หลังจากนี้ คุณจะอยู่ใต้อานัตแล้วคุณจะทำยังไงคะ
ก็อยู่มาตั้งนานแล้วนะครับ สามปีแล้วนะครับ
สามปีแล้วอยู่ใต้อานัตเออ เลดพ่อพ่อหล่อปะ
อยากได้เข็มมีเข็มไหมคะ
ไม่ตอบ ไม่ตอบ ขอดูเพื่อนเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวไม่มีเพื่อนค่ะ เจ้าบ่าวไม่มีเพื่อน เพื่อนไปไหนแล้วก็ไม่รู้มีคนอยากดูเพื่อนเจ้าบ่าว
เพื่อนจะไมเคิลไงไมเคิลแต่หล่อนะว่าไม่ได้
นี่มีคนแสดงความยินดี อืม อืม เอ้ยไม่เอาเข็มแทงฉัน
จะมาเขี่ยฟันจะมาเขี่ยฟัน
อืม นั่งรอก่อน
ไงล่ะ
เมื่อกี้ถามว่าแม่กับน้าบูมใครสวยกว่ากัน
เป็นไงตอบว่า
มีคนตอบว่า
พูดไปเลสพูดออกมาดังๆ
แม่อืมจบจบ นี่เราเหลือเวลาอีกแบบชั่วโมงหนึ่งเลยอะพี่เจน
ทุกคนฝากกดใจส้มหน่อยนะครับ
กว่าเราจะได้ กว่าเราจะได้แบบว่า
นั่งเหรอลูก นี่
ไม่คันเข่าอะเก้าโมง
ลูกฉันเอง แล้วเราต้องทำอะไรต่ออะ
อันนี้รอรอเข้าโบสถ์เข้าโบสถ์ตอนเก้าโมงเราได้เลิกเก้าโมง
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้ากราบพระสังฆราชแล้วก็จบ เสร็จ
อืม แต่ว่าเราไม่ได้เข้าเข้าเจนสมเลยนะ
พี่เจนเข้า